สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สามร้อยกันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับพี่ๆเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมพี่ๆก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอด หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับหลังจากดูแล้วชอบใจนะครับผมก็สามารถจดหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้คือหมายเลขที่ยี่สิบห้าตรงด้านล่างนี้นะครับผมหลังจากที่จดหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้แล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นชุดพิเศษกรรมการนะครับผมสามองค์แบบนี้นะครับผมชุดสามองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับ สำหรับนะครับผมพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญสามองค์เลยนะครับพี่ๆถ้าหากท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับผมจะได้รับพร้อมกันทั้งหมดสามองค์เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ พี่ๆสามารถนะครับผมทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมมีให้รับชมทุกรายการนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมาครับเป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับผม สำหรับนะครับผมพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผม ชุดกรรมการสามองค์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมแต่เป็นองค์ที่สองนะครับ แบ่งปันให้พร้อมกันทั้งหมดสามองค์เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมาครับผมเป็นองค์ที่สามนะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับผมองค์ที่สามนะครับผมในชุดนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามากันได้นะครับผม ชุดนี้นะครับผมชุดกรรมการนะครับผมพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับพี่ๆชุดสามองค์แบบนี้นะครับพร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินเดิมๆนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับรายการนี้จะเป็นนะครับผมพระผงของขวัญนะครับผมที่มาพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็จะเป็นพระผงของขวัญนะครับหลวงพ่อสดรุ่นที่หนึ่งนะครับเป็นเนื้อผงนะครับวัดปากน้ำนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมการ์ดที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับนี่นะครับ เจ้าของเดิมจะเก็บไว้แบบนี้เลยนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นพระผงของขวัญหมายเลขที่หนึ่งหมายเลขที่สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สองใน อี พี นี้แล้วนะครับนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมเป็นพระผงของขวัญรุ่นแรกนะครับผมวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่สองแล้วนะครับพี่ๆ นี่นะครับถัดมาครับผมเป็นองค์ที่สามนะครับผมในชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับเป็นปิดตาปุโตะนะครับผมเป็นยันดวงเล็กนะครับเนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆวัดประดูฉิมพลีนะครับผม นี่นะครับ ก็สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สามนะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับพระปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับ ยันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดูฉิมพีนะครับผมพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรเลยนะครับผม นี่นะครับ นิ้วมือคมชัดเลยนะครับพี่ๆนะครับผม ฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับ สวยงดงามครับสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สามนะครับถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมตัวทอนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับ พร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับผมพิมพ์ตัวทอใหญ่นะครับนี่นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมนี่นะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สี่ใน อี พี นี้นะครับผมหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับผมรายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพิมพ์ตัวทองนะครับหลังหนังสือนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สี่ใน อี พี นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สี่ใน อี พี นี้แล้วนะครับ ถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะเอาใบประกาศให้พี่ๆได้ดูกันก่อนนะครับถ้าหากท่านใดที่ชอบไปแล้วนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ ห้าแล้วนะครับผมนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมวัดสัตหีบนะครับพี่ๆเมื่อกี้ผมพูดหลวงพ่อฉุยไปต้องขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับจังหวัดชลบุรีนะครับผมเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับผมรายการที่สี่สิบสามนะครับท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกรอบไม้แบบนี้เลยนะครับผมที่ผมได้มาจากเจ้าของเดิมแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นรูปเหรียญนะครับผม นี่นะครับอันนี้เอาให้ดูกันก่อนนะครับว่าถ้าชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกรอบที่ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับอันนี้เราก็มาดูที่เหรียญกันเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นหมายเลขที่ห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับที่ได้รับรางวัลมานะครับผมนี่นะครับอยู่ในกล่องเก็บไว้แบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าใน อี พี นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆในราคานะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ห้านะครับ นี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่ออีองค์นี้นะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจหรือว่าชอบใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่ออีนะครับผมพระอุปชาอีนะครับ เป็นเหรียญนะครับผมปีพศนะครับสองสี่เจ็ดสามนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมาครับเป็นปิดตายันยุ่งนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหรือเปล่านะครับ อยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่หกนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตายันยุ่งนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเลี่ยมนาคหรือเปล่านะครับผมแต่ผมได้มาสภาพพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในกระเช้าแบบนี้เลยนะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หมายเลขหกแล้วนะครับผม ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่รายการหมายเลขที่เจ็ดองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับนะครับผมเหรียญหลวงปู่ไข่องค์นี้นะครับผมปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดใน อี พี นี้แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เหรียญปูดูนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบนะครับเหรียญนี้นะครับปูดูวัดสาแกนะครับ หรือว่าเหรียญเปิดโลกนั่นเองนะครับผมหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับ หลวงปู่ดูวัดสาแกปลุกเสกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ แปดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ปีสามสองนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญปิดตาพังพการนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญปิดตาพังพการนะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อรมดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม เหรียญนะครับปิดตาพังพกานะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขที่เก้าแล้วนะครับพี่ๆ อี พี นี้นะครับผม เหรียญปิดตาพังพการนะครับหมายเลขที่เก้านะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับผมที่ได้รับรางวัลนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปีหนึ่งศูนย์นะครับผมนี่นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมลงกล้องให้ดูที่องค์พระกันก่อนนะครับแล้วก็จะนำใบประกาศออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกปีหนึ่งศูนย์นะครับพี่ๆราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญทองแดงนะครับผมรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับท่านใดดูแล้วสนใจหรือว่าชอบใจนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมนี่นะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม กรุงธนบุรีนะครับ ปี สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ หลังยันตรีนะครับผมอายุครบ แปดสิบ ปีนะครับ เหรียญพระครูวิริยกิตินะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับ แปดร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมนะครับผมใบประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรุ่นแรกปี สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผมราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญดวงดีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่นะครับ เป็นหน้ากากทองนะครับผมเป็นหน้ากากทองเอ่อฝาบาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผม รายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับเหรียญเป็นน่าจะเป็นเนื้อโลเอ่อนวโลหะนะครับพี่ๆหน้ากากทองฝาบาทนะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับเป็นรุ่นดวงดีนะครับพี่ๆนี่นะครับปีหกเจ็ดนะครับผม ดวงดีนะครับตอกโค้ดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ นี่นะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับต่อโค้ดหมายเลขนะครับหกสามห้านะครับพี่ๆปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพญานาคเจ็ดเศียรแบบนี้เลยนะครับผม เหรียญนะครับผม นี่นะครับหลวงปู่ศิลานะครับผมบารมีสิริจันโทนะครับ หมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลนะครับผมเจ็ดสิบเก้านะครับหลวงปู่ศิลาเหมือนกันนะครับผมรุ่นพันพันล้านถวายซื้อที่ดินนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เหรียญนี้น่าจะเป็นเนื้อเอ่อชนวนมวลสารนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผม ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ศิลารายการที่สิบสององค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลนะครับเจ็ดสิบเก้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับต่อโค้ดหมายเลขด้วยนะครับสองแปดสามนะครับรุ่นพันพันล้านนะครับถวายซื้อที่ดินนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ผิวเหรียญก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่เนี่ยนะครับ เหรียญสวยมากนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับถัดมาครับหมายเลขที่สิบสามครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมขออนุญาตนะครับ วันนี้ผมปิดฝานะครับผมกลับด้านนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับเป็นรุ่นปั๊มเงินปั๊มทองนะครับปีหกสี่นะครับพี่ๆพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่สิบสามองค์นี้นะครับราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญรุ่นปั๊มเงินปั๊มทองนะครับหลวงปู่ศิลานะครับผมหมายเลขที่สิบสามองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ท่านใดนะครับผมอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆ ไลน์ แอดนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับสามสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนี้นะครับต่อโค้ดหมายเลขสี่สี่เก้านะครับผมรุ่นปั๊มเงินปั๊มทองนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสี่นะครับอันนี้เป็นปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเป็นเชือกพันรอบแบบนี้นะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นขุนแผนนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับขุนแผนพงพายกุมารนะครับผมหลวงปู่ทิมองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับพระขุนแผนนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆลองดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมนี่นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมเป็นหลวงปู่ทิมนะครับปลุกเสกนะครับน่าจะเป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับขุนแผนนะครับผมหลวงปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดนะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมาครับผมเป็นปิดตานะครับผมอันนี้เป็นปิดตานะครับหลวงพ่อแดงนะครับผมพระครูยานวิลาสนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตายานวิลาสนะครับหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระครูยานวิลาสนะครับผมด้านหลังนะครับนี่นะครับ เป็นประทับลงไปในผิวขององค์พระปิดตาเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับหมายเลขที่สิบหกนะครับ ถัดมาครับผมเป็นตะกรุดนะครับผมตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับตะกรุดมหารุดนะครับผมหนึ่งศูนย์แปดนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมสามห่วงไว้แบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมตะกรุดมหารุดดอกนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสำหรับตะกรุดมหารุดนะครับผม หนึ่งศูนย์แปดนะครับพี่ๆนี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมนี่นะครับอันนี้ผมก็จะลงกล้องไว้ให้ดูนะครับผมว่า ผิวเป็นยังไงนะครับผมท่านใดสนใจองค์ไหนก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเนื้ออันปาก้านะครับผมรุ่นแรกนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผม นี่นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับผมศิษย์ทอสร้างถวายเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับผม นี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบแปดนะครับพี่ๆถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมถัดมาครับผมเป็นปิดตาปู่โตนะครับผมหลังยันดวงเล็กนะครับองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ปิดตาหลวงปู่โตนะครับผมยันดวงเล็กหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบเก้าใน อี พี นี้แล้วนะครับ นี่นะครับผิวสวยงดงามครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมรายการนี้เป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับพี่ๆเนื้อก้นครกนะครับผมรายการนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับปิดตานะครับผมพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับเนื้อก้นครกหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับอักขระอักษรชัดเจนนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับพี่หลวงพ่อคูณนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมนี่นะครับเนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมสามห่วงแบบนี้นะครับองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับรุ่นพิเศษนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามครับพี่ๆนี่นะครับดูผิวเหรียญกันชัดๆเลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับเป็นวัดสระแก้วนะครับพี่ๆออกที่วัดสระแก้วนะครับ รุ่นพิเศษปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับผม นี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าได้สนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผมถัดมานะครับเป็นเอ่อ เสือนะครับคุณพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผม รายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับ สำหรับเสือนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ เสือหลวงพ่อวงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ถัดมาครับผมเป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับ พระปฏิมากรมงคลบพิตรนะครับศรีอยุธยานะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมเหรียญนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปฏิมากรนะครับผมมงคลบพิตรนะครับศรีอยุธยานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่สำหรับรายการหมายเลขที่ยี่สิบสามองค์นี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ถัดมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผมปีพศนะครับสองพันห้าร้อยเก้านะครับ นี่นะครับ วัดโสธรวรารามนะครับผมวรวิหารนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อโสธรนะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม หมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมนี่นะครับวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับปีพศสองห้าศูนย์เก้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับ รายการสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับฝังตะกรุดเก้าดอกรอบองค์พระนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ พระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับฝังตะกรุดเก้าดอกรอบองค์พระนะครับผม นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่มีเส้นเกศานะครับอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้าใน อี พี นี้แล้วนะครับผม สำหรับนะครับผม พระปิดตานะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอทหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องก็ง่ายๆนะครับพี่ๆเพียงดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมสนใจว่าที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับพี่ๆผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจอย่างไรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดนะครับพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ